อ่ะมา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้ฮะความ
สวัสดีครับ
มาร่วมงานเป็นไงบ้างความรู้สึกวันนี้ครับ
ครับวันนี้ตื่นเต้นมากๆเลย วันนี้คือเป็นวันพิเศษมากๆ
เออ
รู้สึกว่าแบบเราแบบเคยออกงาน CeraVe แล้วแบบเคยทำงานร่วมกับ
ครับ
CeraVe แล้วแล้ววันนี้ก็แบบได้มีโอกาสมาร่วมงานกับ CeraVe อีกครั้งหนึ่งครับแต่ว่าทีนี้ไม่ใช่แค่โทมัส-ก้องอย่างเดียว
อืม เออ
มีทั้ง 11 คนในดูมันดิมาร่วมงานด้วยครับผมก็ดีใจมากๆที่แบบได้ร่วมงานได้มาทำงานแล้วก็แบบได้มาเล่นๆกับพี่ๆน้องๆทุกคนเลยครับ
อ่า ครับ เอออ่ะเราบ้าง
คือวันนี้แบบได้นั่งตุกๆเข้างานมาด้วย
ใช่ครับ
รู้สึกว่าแบบเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่เหมือนกันเพราะว่าเราไม่เคย นั่งตุกๆเข้างานเหมือนกัน
ปีใหม่มีอะไรใหม่ๆเข้ามา
เออครับแล้วปกติเรามีการวิธีดูแลผิวหน้ายังไงบ้างฮะแต่ละคนลองแชร์เคล็ดลับเราหน่อยฮะ
ครับก็ช่วงนี้เราสองคนแบบแต่งหน้าค่อนข้างบ่อยเลยก็อย่างแรกคือเราต้องแบบว่ามี cleansing ดีๆก่อนเพราะว่า
ใช่ครับผม
เราต้องล้างหน้าให้สะอาดก่อนครับ
อืม
ก่อนที่เราจะลงแบบครีมอะไรสักอย่าง
ใช่ครับส่วนตัวผมนะครับคือผมมาใช้ CeraVe อยู่แล้ว
อืม
ตอนที่ผมแบบมีสิวผด
นี่
หรือว่าแบบเป็นสิวธรรมดาอย่างเงี้ยครับก็จะใช้
ดีดีดี
SA Smoothing Cleanser ครับเพราะว่าตัว SA เนี่ยแบบจะช่วย clean
อืม
ในเรื่องของแบบ
เครื่องสำอางด้วยใช่ไหม
ใช้เครื่องสำอางด้วยแบบแล้วก็ฝุ่นอะไรพวกนี้ด้วยช่วงนี้ฝุ่นเยอะด้วยครับผมก็แนะนำเป็น
ครับ
SA เพราะว่าฝุ่นอะไรพวกนี้หรือมลภาวะครับมันทำให้เราแบบเกิดสิวแล้วก็เกิดสิวผดด้วยครับ
ครับ
ครับแล้วก็พอล้างหน้าเสร็จปุ๊บ
เรา
เราต้องทาครีมต่อ
นี่
ก็คือการคือแบบเราใช้หน้าทุกวันเนี่ยปราการผิวเราก็จะแบบว่าเสื่อมไป
อืม
ครับผม
เรื่อยๆเราก็ต้องแบบ มีมอยเจอไรเซอร์ที่แบบเพิ่มปราการผิวเหมือนกันก็คือ CeraVe ก็คือตอบโจทย์ครับ
ครับ
ครับผม
เพราะแบบเขามี ceramide ที่แบบช่วย
อ่า
สร้างเสริมสร้างปราการผิวด้วย
อ่า
เซรอยสามอย่างครับ
เออเอาฝากหน่อยสิฝากเชิญชวนหน่อยสิใครลองใช้เออใครก็ได้
ใช่ฮะ
มีอีกอันหนึงครับผมที่
เออเอามาเสิร์ฟ
ผมแบบ อยากใช้มากๆเพราะว่าเขาบอกว่ารีวิวดีมากเลยนั่นก็คือแบบ
เออ อุ้ยโทษ
อ่า
ตัว Blemish Cleanser ครับเพราะว่าส่วนตัวผมแล้วอะช่วงนี้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเครียด
เออ
มันแบบมันได้พักผ่อนค่อนข้างน้อยแล้วก็แบบทำงานเยอะอะไรพวกนี้ด้วยครับก็จะแบบมีเวลาในการที่แคร์ตัวเองแบบน้อยหน่อยครับสิวแบบสิวอักเสบก็เลยขึ้นมาอะไร
นี่
ผมก็เลยแบบอยากใช้ตัว Blemish Cleanser มากๆเลยครับแบบเพื่อที่จะช่วยเรื่องของสิวแบบทุกๆอย่างเลยครับผม
เอออ่ะฝากหน่อยสำหรับใครสนใจมาลองใช้กันได้นะ CeraVe อะไรอย่างเงี้ย
ครับผมก็สำหรับใครที่แบบสนใจแล้วก็แบบอยากหันมาดูแลตัวเองก็แนะนำครับ CeraVe คือตอบโจทย์ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะแบบปัญหาผิวใดๆก็คือ
อืม
CeraVe มีหมดเลยครับ
ครับผม
ก็ มาซื้อได้นะครับของเขาดีจริง
ครับส่วนตัวผมนะครับคือผมใช้มาตั้งนานแล้วตัว
เออ
SA Smooth Cleanser ตัวแบบmoisturizing อย่างเงี้ยครับคือบอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆดีมากๆคือฟื้นฟูผิวแบบได้ดีมากๆเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นการ moisturize ไม่ว่าจะเป็นการ clean ครับผมแนะนำจริงๆจาก user ที่ใช้จริงๆด้วย
นี
อ่
ครั่บผม
ครับอ่ะอย่างทั้งคู่เลยครับสงกรานต์ปีนี้ฮะเรามี
า
plan ไปไหนกันบ้างฮะทำอะไรกันบ้าง
สงกรานต์ปีนี้ยังไม่มี plan เลยเนาะ
ยังไม่มีแผนที่แบบจริงจังแต่แบบมีชวนกันเล่นๆมาแล้วแต่ว่าแบบว่ายังไม่ได้แบบ
เออเออ
ยังไม่ได้
ตกลง confirm อะไรกันขนาดนี้
ตกลงกัน
ครับผม
เพราะแบบช่วงนี้โฟกัสกับงานอยู่เพราะแบบพรุ่งนี้ก็จะเป็น
ก็
fan meet แล้วก็เลยแบบว่าช่วง
fan meet แล้ว
อ๋อ
นี้ก็ยังแบบยุ่งๆอยู่เหมือนกันครับ
ใช่ครับผม
อืมอย่าง fan meet นี่มีเซอร์ไพรส์อะไรให้แฟนๆได้ดูแน่นอนใช่ไหม
fan meet มีเซอร์ไพรส์อะไรไหม
แน่นอน อะไรใหม่ๆหลายๆอย่างที่
มีเยอะมากๆเลย
ทุกคนไม่เคยเห็นเหมือนกัน
อุ๊ย
ใช่
เอ
แต่คือเราไม่สามารถ spoil ได้
เออ
แต่คือทุกคนตั้งใจทำโชว์มาก ไม่ว่าจะเป็นโชว์เดี่ยว
อืม
โชว์คู่ โชว์รวม
อืม
น่าจะ และอาจจะมีโชว์พิเศษอีกหลายๆอย่าง
อ่า
อ่าแฟนๆที่จะมาต้องเตรียมอะไรมาบ้างฮะแบบว่าความยังไงบ้าง
ครับคืออย่างแรกเลยเตรียมใจมาก่อน
เออ
เพราะว่าโชว์แต่ละโชว์นี้คือสุดฮอต สุดเซ็กซี่
นี่
และคือ dance กระจายมากเลยครับ
อ่า
อ่า
แล้วคือแบบให้เข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยก่อนเข้าฮอลนะครับเพราะ
ถึงเรื่องการ fan meeting อะไรเงี้ย
ว่า ถ้าเข้าฮอลไปแล้วอ่ะ มันจะแบบ ห้ามพลาดแม้แต่วินาทีเดียวเลย
ห้ามกระพริบตาเลย
ห้ามกระพริบต
ห้ามกระพริบตา
เอานี่
า
น้องต้องนั่งเงี้ย
เอ้ย ตาแห้งเลยทีเดียวเออโอเคแบบ
ครับผม
แดนกระจายไหนลองโยกหน่อยดิมันจะแดนกระจายแค่ไหน เซิร์ฟ
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปดิ
อ๋อท่านี้
รอก่อน
ไม่อยาก spoil เยอะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไม่มีอะไรเล่น
ใช่ เดี๋ยวเขารู้บอกว่าเราเนี่ยร้องเพลงอะไรไงใช่ไหม
อ๋อแต่เอาจริงมันก็พรุ่งนี้แล้วเนาะก็ spoil
หรืออยากไม่ได้
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อยากไม่ได้หรอกยัง spoil ไม่ได้หรอ
ยัง spoil ไม่ได้ครับ
ยังยัง
ต่อไป spoil พรุ่งนี้เลยครับผม
พรุ่งนี้แล้ว
สักนิดนึงหรอ
คำเดียวคำเดียวอะสามคำแล้วกันนะ
อ่ะคนละสามคำ
คนละสามคำอะเออเออ <laughs> มันเยอะเกินเหรอ
โอ้ เยอะเกิน
<laughs>
คำเดียวลูกสามคำมาสู้สู้
อ่ะคนละสามคำมา
พี่โทรภาษาอังกฤษก็ได้นะ
ทั้งสองคนสามคำได้ไหมครับ
อ่ะได้
ผมกลัวมากเลย เอ่อ dance
แดนอ่ะก็
คือจะบอกว่าฮอตมากแน่นอน
mix
อุ้ย
ทำไมอ่ะ
คำแรกพูดว่าอะไร
dance
แล้วคำที่สองอ่ะ
mix
เออ
รวมกันเป็น
dance mix ทำไมอ่ะ
อ่ะได้
ก็เป็นแบบก็เป็นโชว์ในการเต้นไง
เอ
เออ
แต่ไม่ได้บอกว่าเป็นเพลงอะไรใช่ไหมแค่
อ
ไม่ได้บอกว่าเป็นเพลงอะไร
บอกว่าเป็น
อ่
เออ
Dance Mix
มันไม่ใช่ชื่อเพลง
า
อ่ะแต่มากันเถอะมากันอ่ะไป
คือทุกคน ให้ warm เท้าไว้เลยเพราะว่า
เออ
คือท่อน Dance Mix อะอยากให้ทุกคนแบบว่า
ม่วนจอย
ม่วนจอย
เออ
ขึ้นมาเต้นกับพวกเรา
ทุกคนเต้นเป็นแน่นอนถ้าแบบทุกคนแบบเสพ แอปดำ
อ่าใช่ครับ
หมอลำเหรอ
อุ้ย
อุ้ย spoil เลยรู้แล้ว
ถ้าทุกคนแบบเสพแอปที่เป็นแบบว่า เป็นตัวโน้ต
เป็นรูปตัวโน้ต
อ่า
อ่า
ทุกคนเต้นเป็นแน่นอนเพลงพวกนี้
โอเค
ช่วงนี้กำลังมาเลยเพลงนี้
เอออ่ะฝากให้แฟนๆรอติดตามเดี๋ยวรู้พรุ่งนี้ต้องแต่งตัวยังไงอะไรยังไง
แต่งพรุ่งนี้นะครับก็เป็นแฟนมิตกี่หมื่นฟ้าแล้วก็ทุกคนจะแต่งตัวยังไงก็ได้ครับแต่งมาเลย
ครับผมแต่งยังไงก็ได้อยู่แล้วเพราะว่าเราสวยอยู่แล้วครับผม
เออ
อ่าก็คือแต่งมาเถอะครับ
มั่นใจ
เออโอเคโอเคประมาณ
แต่ง โอเ
แล้วก็จะ
นี้
ค
อ่ะยกมือยกมืออ่ะลุย
เออเออ
ขอฝากหน่อยครับผมคือพรุ่งนี้มีแฟนมีแล้วนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครที่กดบัตร on ground ไม่ทันนะครับสามารถซื้อบัตร live stream ได้นะครับผมแล้วก็มาเจอกับพวกเราแล้วก็มาดูโชว์เดือดๆของพวกเราเลยคือ
ยกมือสองรอบแล้ว
สนุกมากๆแน่นอนครับผมก็ขอฝากด้วยนะครับ สามารถซื้อได้ทาง Thai Ticket Major ครับ
เอ
ครับแล้วก็สุดท้ายนะครับขอฝาก
เออ
CeraVe ด้วยนะครับผมฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆทุกคนด้วย
นี่
ครับฝากด้วยนะคร
สวัสดีครัับ
บ
โอเคเรียบ